ค่ะ มื้อนี้คนน้ำพอง Channel สิเอามอเตอร์ไซค์ถูกๆมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องเป็นมอเตอร์ไซค์เป็นซาเล้งเป็นรถพ่วงข้างเนาะค่ะเนาะค่ะเป็นรถพ่วงข้างโอ้ยพี่น้องเอ้ยถูกแสนถูกค่ะพี่น้องได้ทั้งรถได้ทั้งซาเล้งได้ทั้งพ่วงข้างค่ะไปใส่ไปไฮ่ไปนาไปหัวไปสวนโอ้ยพี่น้องเอ้ยสะดวกสบายค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็สิเปิดได้พร้อมเลยค่ะนี่ซาเล้งเปิดได้พร้อมนี่ ค่ะนี่เปิดได้พร้อมเลยนี่ ค่ะ เบิ่งดูค่ะเป็นมอเตอร์ไซค์อันนี้มีเล่มมีหยังทุกอันทุกแนวเลยค่ะพร้อมโอนเลยค่ะนี่ค่ะ พร้อมโอนเสร็จสรรพเลยค่ะนี่ค่ะ อันนี้อยู่18,000เนาะจ้ะเนาะ อยู่18,000เนาะ
ไงก็ยัง18,000นะครับ
ได้18,000บ่ จ้ะนี่เจ้าของรถเพิ่นค่ะพี่น้องเจ้าของรถเพิ่นค่ะเดี๋ยว FC ท่านใดกะเขาเจ้าสนค่ะ FC ผู้ใดสนใจกะสอบถามเจ้าของรถเพิ่นได้ค่ะเด้ออันนี้เป็นซาเล้งมีพร้อมมีเอกสารพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะพี่น้องพร้อมโอนเลย เขาซื้อมอเตอร์ไซค์ได้พ่วงข้างไปพร้อมค่ะพี่น้องได้ ไปไฮ่ไปนาไปงวดไปสวนโอ้สะดวกสบายค่ะพี่น้อง 19,800 บาทเข้าต่อรองเพิ่นเอาค่ะพี่น้องต่อรองกับเจ้าของรถตนเองเด้อค่ะเด้อตัวนี้ก็คือกันตัวนี้สิเป็นสีดำ ตัวนี้สิเป็นสีดำ เป็นซาเล้งเป็นพ่วงข้างค่ะพี่น้องนี่ ถูกๆเลยค่ะมีเอกสารพร้อมหมดทุกอันทุกแนว นี่ตัวหนึ่งมันสิมีมันนำกันสามตัวค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ราคาเดียวกันค่ะพี่น้องค่ะ เป็นมอเตอร์ไซค์ไอ้ซาเล้งเป็นพ่วงข้างคือกัน แล้วคนน้ำพองเสียพี่น้องเบิ่งตัวนี้ก็เปิดได้คือกัน เอาไปไฮ่ไปนาไปหอดไปสวนสะดวกสบายค่ะพี่น้อง ราคาเดียวกันเลยค่ะราคาเดียวกันเลย ถ้าเฮาซื้อไปนี่เบิ่งเครื่องมันเด้อค่ะพี่น้องเครื่องก็ดีๆอยู่เด้อค่ะนี่เครื่องก็ดีๆอยู่เด้พร้อมใช้งานเลยเป็นรถล้อซี่ค่ะพี่น้องนี่ พร้อมใช้งานมันสิมีอยู่นำกันสามคันค่ะพี่น้อง มีสีดำสีแดงนี่คันหนึ่งอีกค่ะพี่น้องคันนี้บาดนี้บู๊พี่น้องคันนี้ดอกยางเบิ่งดูบาดนี้ ได้ทุกขนาดเลยนี่ <laughs> นี่ก็เป็นซาเล้งคือกันค่ะพี่น้องกับพ่วงข้างเป็นพ่วงข้าง พร้อมใช้งานเขาซื้อไปเป็นโช้คเป็นเชคแล้วพี่น้องเป็นโช้คโช้คกับโช้คใหม่ๆเลยเด้อค่ะนี่เพิ่นใส่โช้คใหม่เลยโช้คใหม่ล้อใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ใหม่ๆเลยค่ะ ใหม่เลย อันนี้ก็ราคาอันราคาตัวนี้ราคา15,000ค่ะพี่น้อง 15,800ใส่ได้เลยค่ะนี่เบิ่งไฟมันดูค่ะพี่น้องเดี๋ยวคนน้ำพองเสียพี่น้องเบิ่ง ก็สิขายตามสภาพคือว่าล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าก็พร้อมใส่งานเป็นไฟจงไฟเกียร์โอ้ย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 มันรุนแรงตอนนี้พี่น้องคนน้ำพองอิงซื้อมันก็สิพาไปแล้ว <laughs> พร้อมใส่งานได้เลย เป็นพ่วงข้างค่ะพี่น้องเป็นพ่วงข้างมันสิมาน้ำกันสามคัน นี่คันหนึ่งคันหนึ่งอีกก็สิมีคันนี้ค่ะพี่น้อง ก็สิมีคันนี้ เพิ่นก็สิขายถูกคือว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะเขาก็ต่อรองเอาเด้อจ้ะเด้อต่อรองกับเจ้าของรถเพิ่นเดี๋ยวคนน้ำพองสิขึ้นเบอร์โทรไว้ข้างหน้าเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดสนใจจังใดก็สอบถามกับเจ้าของรถเพิ่นเอาค่ะพี่น้องค่ะนี่เป็นเหล็กอีหยังจ้านี่ เป็นเหล็กกำมะไนบ่ เป็นเหล็กกำมะไนเหล็กกำมะไนนี่บ่เข้าสนิมเนาะจ้ะเนาะ
เด็กจริงครับ
ค่ะ เป็นเหล็กกำมะไนเหล็กบ่เข้าสนิม ฮะ
ห่าง
ยังก็ค่ะ
เด็กผมรถเด็กพื้นห่างครับ
ที่
เด็กพื้นห่างแข็งแรงครับคนนี้ครับพี่ นิ้วเครื่อง รุ่นเปิดฟ้าไถ่
อัน จะเปิดใน FC เพิ่นเบิ่งในนั่นค่ะ
รุ่นเปิด
สำบายค่ะพี่น้องเฮาไปไฮ่ไปนาไปหัวไปสวนซื้อไปแล้วแล้วมีบ่ได้เฮ็ดหยังค่ะพี่น้องพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ นี่ค่ะเฮาสามารถต่อรองกับเจ้าของรถเพิ่นเองเด้อค่ะเด้อค่ะราคาเฮาต่อรองกับเจ้าของเพิ่นเฮาเจอ FC เพิ่นอยากได้ต่อได้บ่จ้า
ได้ครับ
ฮะลดได้ลดได้ค่ะพี่น้องเฮาต่อมาเฮาโทรมาต่อกับเจ้าของเพิ่นเองค่ะพี่น้องค่ะ ขายถูกๆค่ะพี่น้องขายถูกๆพร้อมใช้งานได้เลยเขาซื้อไปนี่สามคันค่ะพี่น้องค่ะ มันเข้ามาใหม่นี่สามคัน คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพอง เดี๋ยวสิพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ซาเล้ง ขอบคุณค่ะ